สิ่งที่ดีที่สุดนะครับคุณควรที่จะต้องเริ่มจากเงินน้อยๆเพื่อสร้างประสบการณ์ก่อนเพื่อให้เห็นก่อนว่าเฮ้ยถ้าสมมุติลงทุนไปแล้วมันไม่เป็นแบบที่คิดนะครับเงินก้อนนี้คุณก็ยังสามารถพอเสียได้พอขยับได้หรือว่าปล่อยให้มันเนี่ยยืดระยะเวลาในการลงทุนออกไปได้ สวัสดีครับเทสนะครับธนสิทธิ์ปังสมบูรณ์สุขคลิปนี้นะฮะเรามาพูดถึงนะครับคำถามยอดฮิตปัญหาโลกแตกของหลายๆคนอีกหนึ่งคำถามซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้นะครับเราพาทุกๆคนเนาะไปคุยในประเด็นนะครับว่าเก็บเงินไม่อยู่ทำยังไงดีนะครับซึ่งหากใครเนี่ยนะฮะมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับแล้วก็ยังเก็บเงินได้บ้างเก็บไม่ค่อยได้บ้างนะครับก็สามารถไปดูคลิปนั้นเนี่ยเพิ่มเติมได้นะก็จะมีทริคเล็กๆนะฮะมีแนวคิดเนี่ยฝากเอาไว้นะครับส่วนคลิปนี้นะครับก็ยังเป็นคำถามยอดฮิตครับที่เรียกได้ว่าสืบเนื่องกันมาเนาะนะฮะจากคลิปที่แล้วนะครับสำหรับคนที่เริ่มฝึกและเริ่มมีเงินเก็บแล้วนะครับเราจะทำยังไงดีกับเงินเก็บหนึ่งก้อนนี้จะเก็บฝากธนาคารไว้เฉยๆดีไหมนะฮะหรือว่าเอาไปลงทุนดีเพราะว่าลงทุนเนี่ยมันก็สร้างอัตราผลตอบแทนได้เนาะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้นะฮะว่าผมจะเอาทริคอะไรมาฝากกันครับ สำหรับใครนะครับที่เพิ่งเริ่มมีเงินเก็บเนาะนะฮะหนึ่งหมื่นแรก ห้าหมื่นแรก หนึ่งแสนแรกนะครับสิ่งแรกที่ผมอยากให้คุณทำก็คือให้คุณเก็บไว้กับตัวก่อนอ้าวทำไมผมถึงพูดแบบนั้นนะครับเมื่อเก็บเงินไว้กับตัวแล้วเงินของเรามันก็จะถูกเงินเฟ้อถูกไหมมูลค่าเงินของเราก็จะลดลงไปทุกๆวันแล้วทำไมเราจะต้องถือเงินสดอ่าอันนี้เดี๋ยวก่อนนะครับอย่าเพิ่งซีเรียสอย่าเพิ่งเครียดตรงนั้นมากเกินไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากให้คุณเนี่ยมาพิจารณาก่อนก็คือเงินที่คุณเก็บเอาไว้ณตอนนี้นะครับสมมตินะครับถ้าคุณเกิดมีเรื่องจำเป็นจะต้องใช้เงินอ่าเกิดตกงานเกิดปัญหาต่างๆเนี่ยนะครับเงินก้อนนี้จะเป็นตัวช่วยสำคัญที่จะมาช่วยคุณนะครับซึ่งอ่าเล่าผ่านประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันเนาะนะครับผมเป็นหนึ่งคนที่เมื่อก่อนเนี่ยผมมีแนวคิดว่าถ้ามีเงินเก็บนะครับมีเงิน หนึ่งแสน มีเงิน ห้าหมื่น เงินทุกบาททุกสตางค์ของผมเนี่ยจะต้องไปอยู่ในการลงทุนนะครับแต่ผมก็เรียนรู้ว่าเฮ้ยในเรื่องของการลงทุนเนี่ยมันมีในเรื่องของความไม่แน่นอนด้วยเราเอาความแน่นอนไปแลกกับความไม่แน่นอนนะครับสิ่งที่ได้ตามมาก็คือมันตามมาด้วยความเครียดเรื่องปวดหัวและความไม่สบายใจนั่นเองนะครับดังนั้นตรงนี้นะครับหากใครเพิ่งเริ่มมีเงินเก็บนะครับสิ่งที่ผมอยากให้คุณเนี่ยลองพิจารณาก่อนก็คือคุณมีเงินเก็บเท่าไหร่ตอนนี้อ่าให้เก็บไว้กับตัวก่อนนะนะครับแล้วเราพิจารณาดูว่าคุณมีเงินเก็บเท่าไหร่ แล้วหลังจากนั้นนะครับลองคำนวณดูครับว่าเงินเก็บของคุณตอนนี้เมื่อเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนของคุณนะครับค่ากินใช้ต่างๆนะฮะเงินฟิกคอร์สต่างๆผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับจ่ายค่าเทอมลูกผ่อนนู่นนี่นั่นนะครับเงินกินใช้คร่าวๆเนี่ยนะครับต่อเดือนคุณใช้อยู่ประมาณเท่าไหร่ สมมตินะนะครับถ้าคำนวณออกมาแล้วนะฮะคุณกินใช้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น นะครับให้เอา สองหมื่น หรือ สามหมื่น ของคุณเนี่ยนะครับคูณขั้นต่ำคือคูณสามเข้าไปอย่าง สองหมื่น ก็จะกลายเป็น หกหมื่น ถูกไหม สามหมื่น ก็จะกลายเป็น เก้าหมื่น นะครับอันนี้คือขั้นต่ำนะครับที่ผมอยากให้คุณเนี่ยเก็บสะสมเงินก้อนนี้เอาไว้ก่อนนะครับโดยการถือแบบดื้อๆเลยนะฮะเอาใส่บัญชีเงินฝากเอาไว้ นะครับหรือว่าบางคนอาจจะไปใส่บัญชีฝากประจำแบบว่าค่อยๆหยอดเข้าไปก็ได้นะครับซึ่งเงินก้อนนี้นะครับสิ่งสำคัญที่สุดเขาจะเป็นตัวช่วยคุณครับหากเกิดเรื่องของปัญหาการเงินมีเรื่องที่คุณจำเป็นจะต้องใช้เงินเพราะก็ต้องยอมรับเนาะว่ามันมีเหตุการณ์มันมีความไม่แน่นอนหลายๆอย่างนะครับที่มันมักจะผ่านเข้ามาในชีวิตเรานะฮะซึ่งเงินก้อนนี้เนี่ยนะครับเมื่อก่อนผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราฝากธนาคารไว้เฉยๆด้วยอัตราดอกเบี้ย ศูนย์ จุดกว่าๆ หนึ่ง จุดกว่าๆหรือถ้าดีหน่อยนะครับอย่างฝากประจำเนี่ยก็อาจจะได้สักสองต้นๆนะครับในบางธนาคารนะครับตรงนี้เฮ้ยเมื่อเปรียบเทียบกับอัตราเงินเฟ้อนะครับที่อัตราเงินเฟ้อที่โดยปกติเราคำนวณกันโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ยิ่งปีนี้พุ่งสูงไปนะครับเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับตรงนี้มันก็เหมือนทำให้เราเสียโอกาสนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมเรียนรู้มานะฮะก็คือเมื่อเราถือเงินสดเอาไว้นะครับเมื่อมีเหตุจำเป็นมีเหตุฉุกเฉินมานะครับเรารู้สึกสบายใจมากกว่าและความเครียดของเราเนี่ยก็จะลดลงนะครับดังนั้นเงินก้อนนี้นะครับผมอยากให้คุณเนี่ยเอาไว้ซื้อความแน่นอนก่อนก็คือเอาเก็บไว้ก่อนนะครับสามเดือนแรกนะฮะตรงนี้เอาใส่บัญชีเงินฝากประจำเอาไว้นะครับหรือว่าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เอาไว้เลยนะครับทีนี้ถัดมานะครับเมื่อคุณได้เงินก้อนนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับตรงเนี้ยคุณอาจจะกระเถิบขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับโดยที่เอาไปใส่ในสินทรัพย์ที่มันได้อัตราผลตอบแทนเพิ่มสูงขึ้นแต่ว่ายังมีสภาพคล่องอยู่หรือว่าเป็นช่วงเดือนที่สี่นะครับหรือว่าเดือนที่หกซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับจริงๆมันก็คืออ่าคูณสามเหมือนเดิมนะครับก็เอาค่าใช้จ่ายต่างๆของคุณเนี่ยคูณสามคุณก็จะได้เงินออกมาอีกก้อนหนึ่งซึ่งเงินก้อนนี้นะครับสมมุตินะถ้าคุณเกิดในเรื่องของปัญหาการเงินเกิดตกงานนะฮะเกิดมีเรื่องจำเป็นจะต้องใช้เงินผมคิดว่าเงินก้อนนี้นะครับมันน่าจะมีเวลาพอนะครับให้คุณเนี่ยได้คิดนะครับว่าเฮ้ยช่วงสามเดือนแรกที่คุณยังมีเงินก้อนแรกใช้อยู่อะนะครับก้อนนี้คุณจะยังไงต่อไปนะฮะคุณจะหางานใหม่ไหมนะครับหรือว่าคุณจะวางแผนจัดการยังไงดังนั้นเงินก้อนนี้มันยังพอมีเวลาอยู่นะครับคุณอาจจะกระเถิบเอาไปใส่พวกสลากออมทรัพย์ไหมนะครับที่ยังสามารถลุ้นรางวัลได้นะฮะตรงนี้ก็ยังสามารถกระเถิบความเสี่ยงเนี่ยขึ้นมาได้อีกก้อนหนึ่งเนาะนะครับหรือว่าอ่าบางคนเนี่ยนะครับเอาใส่ฝากประจำอยู่แล้วเงินหนึ่งเดือนแรกนะฮะจนถึงหกเดือนตรงนี้นะครับจริงๆเอาไปใส่ฝากประจำไว้เลยก็ได้นะครับก็คือเป็นจุด pay safe ครับว่าอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาหกเดือนนี้คุณมีเงินกินใช้แน่นอนคุณมีเงินในการไปจ่ายภาระหนี้สินต่างๆนะครับซึ่งถ้าผมบอกตรงนี้นะครับอ่ะสมมตินะนะครับอ่าหกเดือนนะครับถ้าคุณมี fixed cost อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น เนี่ยมันก็จะตกประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น เนาะนะครับหลายหลายคนก็จะรู้สึกครับว่าเฮ้ยกว่าจะเก็บเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่น ได้เนี่ยนะครับตรงนี้เราก็จะเสียโอกาสในการลงทุนศึกษาในเรื่องของการลงทุนนะครับตรงนี้ผมให้ทริคแบบนี้แล้วกันนะฮะคุณอาจจะแบ่งอ่าสมมตินะนะครับคุณเก็บเงินเนี่ยทุกๆเดือนนะครับเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะคุณอาจจะเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวนั้นนะครับแบ่งไปลงทุนก็ได้ก็คือเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับเนาะว่าเงิน หนึ่งพัน บาทตรงนี้นะครับเป็นเงินที่เอาไว้ซื้อวิชานะครับให้คุณเนี่ยฝึกในเรื่องของการลงทุนนะครับซึ่งการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงมันแลกมากับความไม่แน่นอนนะฮะดังนั้นแล้วสิ่งที่ดีที่สุดนะครับคุณควรที่จะต้องเริ่มจากเงินน้อยๆเพื่อสร้างประสบการณ์ก่อนเพื่อให้เห็นก่อนว่าเฮ้ยถ้าสมมุติลงทุนไปแล้วมันไม่เป็นแบบที่คิด นะครับเงินก้อนนี้คุณก็ยังสามารถพอเสียได้พอขยับได้หรือว่าปล่อยให้มันเนี่ยยืดระยะเวลาในการลงทุนออกไปได้นะครับแต่ว่าถ้าคุณเอาทั้งหมดเลยเนี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่น ถูกไหมนะครับที่คุณเก็บเอามาเนี่ยนะฮะหรือว่าเงิน หนึ่งแสน สองแสน สามแสน ของคุณเนี่ยนะครับเอาไปลงทุนทั้งหมดเลยแล้วถ้าช่วงระยะเวลานั้นน่ะคุณจำเป็นจะต้องใช้เงินล่ะนะครับกลับกลายเป็นว่าถ้าพอร์ตการลงทุนติดลบอยู่ยิ่งเช่นช่วงเนี้ยนะครับเซ็ตผันผวนหุ้นผันผวนหุ้นลงมาลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราผลตอบแทนก็ไม่ได้กลับกลายเป็นถ้าคุณขายหุ้นตอนนี้คุณขาดทุนอีกนะครับซึ่งตรงเนี้ยนะฮะมันเป็นสาเหตุสำคัญเนาะที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยนะครับหันไปใช้เงินกู้นะครับไปรูดบัตรกดเงินสดก็ดีไปใช้บัตรเครดิตก็ดีนะฮะหรือแม้แต่หนี้นอกระบบก็ดีซึ่งเมื่อเปรียบเทียบอัตราผลตอบแทนแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนว่าอัตราผลตอบแทนที่เราคาดหวังอาจจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราต้องไปเสียอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ตรงนั้นเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าหนี้นอกระบบเนี่ยตกเดือนนึงเนี่ยนะครับอาจจะ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือปีนึงเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับดังนั้นตรงเนี้ยก็เลยอยากฝากทุกคนเอาไว้นะฮะว่าบางครั้งแล้วเนี่ยนะฮะเราอาจจะรู้สึกเสียดายนะครับกับอัตราผลตอบแทนเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่ามันอาจจะตามมาด้วยความเสี่ยงนะครับตามมาด้วยความแน่นอนแบบที่เราจะต้องแลกไปที่มันไม่คุ้มเสียซะทีเดียวนะครับแต่ว่าต้องเน้นย้ำแบบนี้นะครับว่าในเรื่องของการลงทุนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยละทิ้งนะฮะบางคนอ่าก็คือสุดโต่งเลยเก็บเงินอย่างเดียวเก็บใส่บัญชีออมทรัพย์อย่างเดียวนะครับก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของการลงทุนเนี่ยอัตราดอกเบี้ยทบต้นเนาะหรือว่า compound interest rate เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับแต่ว่าหากใครเริ่มมีเงินเก็บก้อนแรกสิ่งที่ผมอยากให้คุณทำมากที่สุดก็คือเก็บเงินก้อนนั้นไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะแลกมาด้วยเรื่องของความแน่นอนและความสบายใจที่มากกว่าครับก็ลองเอาไปปรับใช้เอาไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมสำหรับตัวคุณละกันนะฮะว่าตัวคุณเองตอนนี้มีเงินเก็บทั้งหมดเท่าไหร่นะครับและเงินที่คุณจำเป็นที่จะต้องเก็บเป็นเงินก้อนแรกสำหรับเงินเก็บสำรองฉุกเฉินเนี่ย หนึ่งถึงสาม เดือนหนึ่งก้อนนะครับ สี่ถึงหก เดือนอีกหนึ่งก้อนเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ก็ลองไปคำนวณกันดูแล้วกันนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นทริคเล็กๆนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มมีเงินเก็บมีเงินหนึ่งก้อนนะครับเอาไปทำอะไรดีคำตอบของผมก็อาจจะต้องบอกว่าให้คุณเนี่ยเก็บเอาไว้ก่อนนะครับแต่ว่าเก็บยังไงอ่ะข้อแรกเลยเราจำเป็นที่จะต้องรู้เนาะว่าเราตอนนี้เรามีเงินเก็บทั้งหมดเท่าไหร่ลำดับที่สองนะครับลองรีเช็คดูว่าเงินเก็บเพื่อเงินสดสำรองฉุกเฉินของคุณเนี่ยควรมีเท่าไหร่ซึ่งตรงนี้นะครับคุณสามารถคำนวณนะฮะได้จากในส่วนของตัวการใช้จ่ายต่างๆของคุณย้อนหลังนะครับหรือว่าการทำบัญชีรายรับรายจ่ายแบบล่วงหน้าก็คือคำนวณจากรายจ่ายคงที่นะครับหรือว่ารายจ่ายคร่าวๆพวกค่าน้ำค่าไฟค่ากินใช้ต่างๆนะฮะแล้วสามก็คือวางแผนทีละ step หนึ่งถึงสาม เดือนแรกก้อนนี้จำเป็นที่จะต้องปลอดภัยที่สุดนะครับก็เอาไปใส่บัญชีเงินฝากเอาไว้หรือว่าเอาไปใส่บัญชีเงินฝากประจำก็คือเมื่อจำเป็นจะต้องใช้เงินสามารถถอนได้เลยทันทีนะครับก้อนถัดมานะฮะสี่เดือนถึงหกเดือนนะครับก้อนนี้เชื่อว่าคุณน่าจะมีระยะเวลาคิดมากขึ้น มีระยะเวลาในการขยับตัวมากขึ้น ก็จะสามารถกระเถิบเอาไปใส่ในสินทรัพย์ที่มันมีความเสี่ยงเพิ่มสูงขึ้นมาอีกนิดนึงได้นะครับหรือว่าเพื่อลุ้นอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นได้อย่างเช่นพวกสลากออมทรัพย์ต่างๆ ตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ตรงนี้ก็ลองไปคำนวณดูแล้วกันนะฮะว่าตัวคุณเองเนี่ยตอนนี้มีเงินเก็บเท่าไหร่นะครับและจำเป็นที่จะต้องเก็บเท่าไหร่แล้วอย่าลืมนะครับแบ่งบางส่วนเพื่อไปลงทุนแต่ไม่ควรเอาไปลงทุนทั้งหมดนะครับตรงนี้ก็ฝากเอาไว้ลองเอาไปปรับใช้นะฮะลองเอาไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมสำหรับตัวคุณมากที่สุดเนาะนะครับส่วนใครนะฮะมีคำถามตรงไหนสงสัยอยากรู้เรื่องอะไรนะครับเราก็ยังมีลิงก์นะฮะให้คุณกดคลิกเข้ามาเพื่อสอบถามปัญหาสอบถามข้อมูลต่างๆได้นะครับด้านล่างนี้ได้เลย หรือหากใครอยากให้เราเนี่ยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการวางแผนการเงิน ก็จะมีอีกลิงก์หนึ่งเนาะกดคลิกเข้าไปนะฮะกรอกข้อมูลเข้ามา แล้วเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปกรอกข้อมูลให้นะครับไปใส่คำแนะนำเพิ่มเติม เพื่อให้คุณเนี่ยเป็นไอเดียในการไปปรับใช้นะฮะให้แผนการเงินนี้เหมาะสมนะครับและมีประสิทธิภาพสำหรับคุณมากที่สุดนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะส่วนใครเห็นคลิปนี้ดี เห็นคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนนะครับหรือคนใกล้ชิด แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะนะครับคลิปนี้ผมลาไปก่อนคลิปหน้าจะความรู้การเงินดีๆอะไรมาฝากก็ฝากติดตามด้วยนะฮะลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ